สารพัดเพื่อน ผู้หญิงคนนี้คือ superwoman เพราะนี่คือจูน กษมา
อีเวอร์สวัสดีค่ะ
รอดนะแม่
อะไรล่ะ
ไม่ใช่แต่คือมองด้วยองค์เนื้ออย่างเงี้ย
ทำไม
ไม่เหมือนคนลูกสี่ว่ะ
จริงเหรอ
เหมือนคนเดินขายของตามห้วยขวางอะ
ขา ดสปอนเซอร์ใช่ไหม
ขาจ้า หรือว่า
เข้าไหม
คลินิกที่ไปเทคโอเวอร์มา10 สาขาจะเข้า
เข้าไหมเข้าไหม
ก็เข้าหน่อยไหมล่ะ ให้ตังเด็กให้ตังลูกมันเดี๋ยวขึ้นป้ายขึ้นอะไรทำโหทำอีกรายการหนึ่ง support
The Touch เลย The Touch Clinic เลยค่ะ10 สาขาเข้าไปใช้บริการได้เลยค่ะ นี่เดี๋ยวทำนมได้หมดเลยเก็บพุงเนี่ย
เนี่ยก็คือนมมันไม่ได้ทำนมมากองอยู่ตรงนี้ค่ะแม่ไปเทคโอเวอร์อะไรเขามาอีก
อย่าพูดว่า take ไปร่วมหุ้นร่วมบริหารด้วยกันเลย ทั้งหมด10 สาขาดูโปรเจกต์ใหม่ Agent Beauty เลยดูใหม่หมดเลย
ลูกรู้หรือเปล่าว่าแต่ก่อนแม่เป็นยังไง
รู้แบบนิดนึง
เพราะว่ามันโตมาปุ๊บมันไม่เห็นหรอกมันเห็นแม่แต่ตอนที่แบบว่าเป็น working woman เก็บกวาดของในบ้านแบบว่าดูเป็นเมียที่ดีเป็นแม่ที่ดีโตมายังไงอะ
ไม่น่ารู้เป็นรายการที่แม่งแบบโกหกไม่ได้เลยเพราะว่าอีตัวที่อยู่ด้วยกันเมื่อก่อนคือมันนั่งอยู่ตรงนี้
นี่ ตอนที่สี่อมันยังไม่มาจุติตั้งแต่
ย
ชาติปางไหนัเลยอะ
ง ก็ตอนนั้นอายุ19อ่ะฉันเจอนาครตอน38อุ้ยนาครกำลังแบบเปี้๊ยะเลยตอนนั้นน่ะ
โอ ย เราก็เด็กแล้วเราก็ซ่าสุดๆเขาก็ชอบเด็กเนาะ
คือตอนนั้นต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเดิมทีอยู่หญิงล้วนมาตลอด ยังใสๆยังแบบว่าแค่หนีเที่ยวแค่สยามใส่แบบเบาๆใช่ใช่สาวเซนโยแล้วก็พอมาเข้ามหาลัยก็กำลังจะเริ่มละ
สาวเซนโยล่ะ เริ่มแรดแล้ว
เริ่มแรดละยังแรดไม่ทันเลยเจอนาครเลยจริง
เริ่มแรดแล้ว วันนั้น moment มันเป็นยังไง moment ที่เจอเขาครั้งแรกเลยอะ
เอาตรงๆไหม ฉันนั่งอยู่กับผู้ชายคนอื่น
เลิศ
อีพี่เปิ้ลก็รู้
เลิศ
ผู้ชายนั่งอยู่ข้างๆอีพี่เปิ้ล
คือรู้จักพี่เปิ้ลรู้จักผู้ชายคนนี้ด้วยเหรอหรือ
รู้
คนเลิศคนเลิศ
ฉันก็นั่งอยู่กับผู้ชายอยู่ข้างๆพี่เปิ้ลก็ขับรถผ่านในพวกแก๊ง 4-5 คนผู้หญิงก็พี่เปิ้ลพี่เปิ้ล
แต่เรา
ฉันก็นั่งมองอยู่อ๋อนี่เหรอพี่เปิ้ลนะเพิ่งเจอนางครั้งแรกจริงๆเพราะว่าจริงๆอะเพิ่งย้ายมาก่อนอยู่ที่อื่นแล้วเพิ่งย้ายมาอยู่คอนโดในทาวินทาวน์แล้ววันนั้นนะคืนนั้นกำลังจะหาที่ไปเที่ยวกัน เรากำลังจะออกเข้า
มันเหมือนเป็นเกมนะหรือว่าแม่นั่นแหละนี่แหละที่เป็นคนยั่วพ่อเพราะว่าเอาตัวเองไปอยู่ในบริเวณใช่ไหมล่ะ
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนั้นไม่รู้แต่รู้ว่ามีเปิ้ลนาครอยู่เพื่อนก็เล่าอยู่อะไรเงี้ยแต่เราก็เป็นเด็กมหาลัยมันยังไม่ได้อะไรอะไรเงี้ย
แต่ละ19เราไปนั่งกับตอนนั้นแล้วจ้า
แล้วคือไอ้ผู้ชายคนนี้รู้จักพี่เปิ้ลด้วย
รู้จักอีก แล้วเขาเห็นเราตรงนั้นแล้วมันมีการคลิกไหม
พี่เปิ้ลแรงกว่านั้นอีกพี่เปิ้ลขอเบอร์เลย
ยังไง
ขอเบอร์จากไอ้แจนเลย
ฟ้าหน้าหัวเลยเหรอฟ้าตรงหน้าตรงนั้นเลยเหรอ
ใช่ ขอเบอร์เลยขอเบอร์แจนน่ะพี่ขอเบอร์นั่นอย่างนี้เลย
คือผู้ชายคนนั้นเหรอคุณพี่แจน
ไม่ผู้ชายคนนั้นก็เป็นผู้ชายแจนก็คืออีกคนนึงแจนก็เป็นอย่างเงี้ยเป็น
เป็นกระเทยอยู่ด้วยกัน
และไอ้แจนก็ได้ค่ะมันก็หยิบมือถือเปิ้ลแล้วมันก็พิมพ์เบอร์แล้วมันก็ยื่นให้พี่เปิ้ล แต่เป็นเบอร์มันนะ
อ้าวนกต่อ
<laughs> เบอร์แจน แล้วก็กวนตีนไปสนุกสนุกอะไรเงี้ย
หรอเขาจีบยังไงเขาเป็นตาลุงนะอะถ้าเรา19เขา38จะเป็นรอบนะ
แต่ในความเป็นจริงจูนเป็นคนชอบผู้ใหญ่อยู่แล้ว
คือชอบกินอีแก่ชอบยังไงชอบลุงชอบอะไรอย่างเงี้ยหรอ
คือ ใช่ เวลาไปเที่ยวก็คือจะชอบคนใส่เชิ้ตชอบแบบ
คือใครเป็น business boy หรืออะไรอย่างเงี้ยหรอ
ดูแบบดูภูมิฐานดูแบบแขนใหญ่ๆดูแบบดูมีตังดูมีตังดูมีตังอะ
คือขาดความอบอุ่นในตอนเด็กๆหรอ
ไม่เคยชอบวัยเดียวกันอย่างเข้ามหาลัยเนี้ยก็ไม่เคยจะมามองเพื่อนรุ่นเดียวกันหรืออะไรไม่ได้อยู่ในสายตาเลย
ไปชอบอาจารย์ฝึกสอนอะไรเงี้ยถูกไหม
ใช่ชอบผู้ใหญ่ใช่ใช่
ถ้าเราอยากรู้มันเป็นเพราะอะไร
เอาง่ายๆฉันอะมีลุงฉันชอบลุงฉันเองไปเกาะแกะแฟนน้าอย่างเงี้ย
แรดมาก
ใช่ แล้วแฟนน้าเป็นทหาร
มัน smart
ใช่ใส่อุ้ยแขนใหญ่
มัน smart มันดุดันมึงเข้าใจไหมคือมันแบบ
ชุดแบบฉันก็ไปเกาะแกะอาฉันเองอ่ะนะเล่าให้ฟังบอกว่ามึงอะชอบคนแก่ตั้งแต่เด็ก
แล้วอาเป็นไงอามองอีนี่
เอาก็คือหลาน
เริ่มแรดแล้วอย่างเงี้ยไอ้นี่มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์ที่จะแรดนะอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
พอเริ่มคุยกับพี่เปิ้ลแล้วที่ไม่ใช่อีแจนคุยแล้วอะพอโยกมาทางเราแล้วเขามีความไปชอบเขาตรงไหนวะหรือเขาแบบ connect กับเราตรงไหนวะ
คือเขาเหมือนพ่อ <laughs> จริงเขาไม่เขา
เขาเล่านิทานให้ฟังเหรอ
ไม่ใช่ คือมันไม่ต้องบอกก่อนว่าพี่เปิ้ลเขาก็แก่ของเขาแล้วในวัยนั้นน่ะเขาไม่ได้มาจิจ้ามาอีอาอะไรอย่างงี้นะก็กินอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวไปรับกินข้าวอ่ะเดี๋ยวไปส่งไปมหาลัย ให้รถไปมหาลัยเลย
ไอ้เหี้ยมันสปอร์ต
พี่เปิ้ลใช่พี่เปิ้ลบอกเอารถเพราะว่าเป็นคนที่ไม่เรียนหนังสือเปิ้ลบอกว่านั้นเอากุญแจรถแล้วขับไปมหาลัยเลย
มันสปอร์ตนึกออกมา เป็นคนที่เป็นคนที่
นะคะ
เป็นคนที่
ขยันเป็นคนอะไร
เป็นคนที่ไม่เรียนหนังสือกูชอบมากกูชอบมากเป็นคนที่ไม่ชอบเรียนหนังสือเป็นคนที่เกเร
ไม่ชอบเรียนเกเร ใช่เรียนไปงั้นแหละก็7 ปีจบอ่ะ
โคซ่า โคซ่าก็คือแบบมันไม่ชอบเรียนแล้วเขายังเสือกเอารถทุ่มให้เลย
ไม่ชอบเรียนแล้ว ให้รถไปให้เลยแล้วก็4 ปีก็ไม่จบ5 ปีไม่จบคุยกับแม่จูเลยนะบอกว่าแม่ถ้าจูนมันไม่จบปีนี้เปิ้ลเลิกแล้วนะไปคุยกับแม่
ทำพันธสัญญากับยายมนเลยว่าผมขอเป็นพ่อเขาอีกคนหนึ่งได้ไหมว่า
เพราะว่า <laughs>
แม่เอ้ยทำไมลูกเรามันไม่จบคืออย่างนี้หรอ
ตรงๆตอนนั้นอยู่กินกันแล้ว
กูจะปันเขาได้เด็กนะเขาได้เด็กนะ
ก็ตอนนั้นมันอยู่ทาวินทาวน์ทาวินทาวน์มันมี4-5 ตึกมั้งแล้วก็อยู่คนละตึกแล้วมันก็ค่อยๆขยับขยับค่อยๆย้ายเสื้อผ้าไปของเขา ค่อยๆเอารองเท้าเซ็ตของเราไปไว้ห้องเขา
มันเริ่ม blend มันเริ่ม blend
แล้ว ค่าห้องเราแม่ให้มาก็เก็บใส่กระเป๋า แล้วก็ค่อยไปคืนห้องเขา คืนห้องเราเราก็ขออยู่กับเขา
โอ้ย โอ้โหสมมติเก่งเลยอ่ะ
นี่คือมีการ manage เห็นปะถึงทำงานได้ถึงตอนนี้
จริง
manage ตั้งแต่เด็ก
ความที่มันเก่งเป็น CEO ได้ถึงทุกวันนี้มันเกิดจากการวางแผนที่เหี้ยมาก่อนวางแผนที่จะครอบครองคนแก่
ผัวห้ามดูนะ
<laughs> วีรกรรมความซ่าของเราที่แบบโหถ้าอีรุ่นอีปิงปองฟังแล้วคงจะแบบ
ก็เวลาไปเที่ยวก็คือพี่เปิ้ลมาจ่ายตังค์ตลอดนางรู้นางจะเป็นคนจ่ายตังค์ก็อยู่กับแก๊งสารแนนี่แหละอยู่กับแก๊งนางนี่แหละ
มีใครบ้าง แก๊งที่แฮงเอาท์ด้วยกันบ่อยๆ
ไอ้ป้อยไอ้เคนไอ้อัพไอ้ฮัทไอ้ชอ้
โอ ยอีดอกแต่ละคน
นั่นน่ะ มาด้วยกันหมดอยู่กันหมดแล้วนาครนางพรนางเสร็จงานนางก็จะตามมา
เลิศหนอ
ทุกวัน
มันมีเรื่องที่ซ่าแบบ ยั่วยวนผู้ชายคนอื่นป่ะแบบอีป่าคนอื่นแบบยั่วค่ะฉันรักคุณอะไรอย่างเงี้ย
ก็พี่เปิ้ ลนั่งอยู่โต๊ะข้างๆถ้าไปสัก2โต๊ะเราอยู่อีก2โต๊ะก็ผู้ชายก็มาจีบพี่เปิ้ลก็กอดอกดูเงี้ยเอาเข้ามาเอาเลย
อุ้ยเพราะกำนัน
นางอย่างนี้เลยนะไปแล้วก็ถึงแล้วกลับบ้านพร้อมกัน <laughs> นาครก็พอตัว ฉัน
อันนี้ฝั่งแม่แล้วฝั่งพ่อนะเพราะเขาฮอตมาก
โอ้โห นางนี่กล่อมประสาทฉันได้แบบอยู่หมัดเลยนะจูนเขามาแค่มาขอหอมแก้มเป็นเรื่องธรรมดานานๆเขาเจอพี่ทีนึง
กอกหัวอย่างนี้
หอมแก้มกอดโอบเป็นธรรมดาจูนไม่มีอะไรคือ
แต่ตาที่เห็นนะมันธรรมดาเหมือนปากไหม
ก็เคยตีกันอยู่ในผับเหมือนกันช่วงหนึ่ง
<laughs> ผับแตกเลยไหมหรือว่ายังไง
จริง ก็เคยแบบทะเลาะกันในผับก็คือตอนแรกก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เพราะภาพที่เราเห็นคืออะไร
มันไม่ใช่เราก็รู้สึกว่า มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะนึกออกปะ
อีนางผู้หญิงมันยุ่งวุ่นวายขนาดไหน
มันแบบมากไปอ่ะก็เราก็มีความหึงแล้วไงนึกออกไหมแล้วก็หึงแล้วก็
ส้นสูงบินไหม
บอกว่าไม่ทำร้ายแล้วเขา
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้น
ทะเลาะกันปั๊บปั๊บปั๊บเสร็จแต่ก็กลับมานอนด้วยกันเหมือนเดิมนะ
ลูกมันก็เลยดกมาตีกันอยู่แบบนี้เนาะ
ก็กว่าจะผ่านกันมาได้ก็คือพอตัวกันทั้งคู่
มีเรื่องไหนที่แบบว่าอันนี้มันเป็นแค่งอมงอมอย่างเงี้ยมีเรื่องไหนที่แบบว่าอีปันกูไม่ไหวกับมึงแล้วมีปะ
จริงๆไม่มีนะ
อุ้ย
จริงๆพี่เปิ้ลเป็นคนใจเย็นแล้วก็ไม่โมโห แล้วก็ไม่เคยตวาดไม่เคยว่ามีแต่จูนแหกปากกับเขาตลอด
อ๋อพี่บ้านนี้ไม่ใช่เกิดกับพี่เปิ้ลเกิดเป็นเราซะเอง
ใช่จริงใช่เราเป็นคนแหกปากโวยวายอยู่คนเดียวเสร็จเดี๋ยวเราก็รู้สึกผิดไปเองเพราะเขาเงียบมากเดี๋ยวนี้พี่เปิ้ลช้ากว่าลงอีกตอนนี้โมโหตรงที่ว่า
ว่าคือตอนนั้นอะคิดว่าช้าแล้ว
ตอนนี้ช้ากว่าอีก
เห็นไหม
คือตอนนี้รู้ไหมคิดว่าจริงๆแล้วว่าบ้านอื่นไม่เป็น
ยังไง
ออก้าป้าขอทำโทษเดี๋ยวได้ไหมลูก
<laughs>
ออก้ารู้ใช่ไหมลูกออก้าต้องฟังป้านะว่าออก้าผิดออก้าใช่ไหมอย่างงี้กูแบบ เป็นจูนเพี้ยไปตั้งแต่
เพี้ยแล้ว
วินาทีแรกแล้วเข้าใจไหมแต่เนี้ยจะ
จะทำโทษลูกขอลูก
ทำโทษลูกต้องขออนุญาตลูกออก้าครับออก้าใช่ป้าพาออก้าเข้ามุมหรือว่าออก้าจะโดนตีสองที่แบบเจ็บๆ
ไม่เลือก เขาเป็นคนคำดาว
จริง ช้าช้ากว่าเดิมจนจะทำอะไรช้า เปิดประตูช้า หยิบกุญแจจะบอกจะไม่ทำอะไรเลยหน่อยได้ไหมบางทีลงรถรถจอดแล้วแบบพี่เปิ้ลเร็วๆเดี๋ยวนี้เลยจะรีบไปทำไมเขาก็รู้อยู่แล้วเขารอได้อะไรเงี้ยคือเอากูผิดอีก
ไม่แต่ว่ามันก็จะช้าสองคนไม่ได้เว้ยเพราะว่าการเร็วแบบเนี้ยน่ะ
ใช่
บางทีเขาเป็น background ให้เราใช่ป่ะเพราะเขามีความนิ่งใช่ป่ะเขาก็จะเป็นนักคิดอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่นี่เขามือไวใจเร็วเขาก็หยิบไม้
ใช่เรา ทำงานเราเป็นคนคล่องไงเราคล่องใช่
มันคล่องอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรวะ
แต่เด็กมันมาจากการที่อยู่โรงเรียนประจำโรงเรียนประจำมันคล่องไงรู้ไหม อาบน้ำ5 นาทีกินข้าว10 นาทีเอาจริงซักผ้า
feel ทหาร
5 นาทีซักกันอะไรแต่ปุ๊บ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 ต้องอยู่บนโต๊ะแล้ว อย่างเงี้ยคือเลยกลายเป็นมีวินัยแล้วต้องเป็นเวลากับนาทีกับเวลาตลอดเวลา
ก็เลย
ก็เลยเอาเร็วๆเสร็จยังเสร็จยังเร็วๆเอาเวลา
<laughs> บอกผัวเหรออ้าวเดี๋ยวยังไงนะบอกผัวกันเลยนะ
สมมติว่าแบบเดี๋ยวลูกมันจะขึ้นมาพี่เปิ้ลเดี๋ยวลูกขึ้นมาแล้วเร็วๆ
อุบาท
พี่เปิ้ลก็แบบว่า ไปเลย
ก็เขาช้าเขายังอยู่งี้เขายังอยู่อย่างนี้เลย ยังอยู่อย่างนี้อยู่เลยอย่าเร็วมาก มันสวนทางกัน
อันนี้แย่
ย้อนไปเมื่อกี้เนี้ยที่แม่จูนบอกว่ามันเป็นความเร็วมาจากการที่แบบว่าอยู่โรงเรียนประจำแล้วกูทำเองนู่นนี่มันก็เลยเป็นคนแบบคล่องคล่องคล่องแคล่วแคล่วอย่างงี้มาหมดอ่ะ หรือมันเป็นเราเป็นลูกแม่ค้ามาแต่เด็กแต่เล็กด้วยวะ
มันมาตีคู่กันเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าธุรกิจของที่บ้านอ่ะเขาก็ทำชุดชั้นในป้านี่ให้อยู่กับแผนกแพ็คของเลยนะ
มึงหยุดตรงนี้นะ ชุดชั้นในจินตนาการ
จินต
อ๋อเหรอ
นาการไปไหน
ชุดชั้นในจินตนางานของบ้านไม่จูนนะเว้ยนี่คือลูกเจ้าของ
ใช่ที่บ้านทำชุดชั้นในเจ๊กิฟคือพ่อจูนเป็นน้องชายอาโกแล้วก็ไปแต่งงานที่นู่นก็เป็นธุรกิจช่วยเขาส่วนพ่อจูนก็ตอนยังมีจูนเล็กๆพ่อก็เอาชุดชั้นในจินตนาที่แบบมีตำหนิเอาไปขายฝั่งเขมรนึกออกไหมเราก็เป็นเจ้าใหญ่ในเขมรเลย เพราะว่าบ้านอยู่จังหวัดตราดมาก่อนแม่เป็นคนตราด
ไอ้พวก เข้าช่องทางธรรมชาติเหรอ
ธรรมชาติใช่ <laughs> แล้วพ่อเป็นคนกรุงเทพพ่อก็ข้ามเขมรตลอดเจอแม่ได้เสียกัน
เราก็มีลูกเซี่ยวแล้วเนี่ย
ฉัน
เรามันลูกเซี่ยวลูกค้าขายเราเอาของไปขายที่โรงเรียนด้วยไหม
<laughs> ใช่เอาของมาขายที่เซนโยนะ
รอด
ครูที่คนนี้สอนยากๆฉันเอาชุดนอนไปให้เขาเลยจ้ะฉันไม่มีเงินให้นี่ฉันเอาชุดนอนแพงๆใช่เพราะได้แลกเกรดเราแต่แลกแบบก็ฉันเป็นคนเกเรไงโกก็จะเป็นคนสอนให้ใช้ตังค์เขาก็มีเงินให้เราแหละแต่เราหนีไปสยามทุกอาทิตย์เราไม่มีเงินไงนึกออกไหมเราไม่มีเงินไปซื้อใส่เดี่ยวแบบไทอัลคิงดอมมาโบจอยมาก่อนนี่
แลกเกรดสุดๆ ทำไงวะแม่ ชาไข่มุกมันก็ต้องซื้อถูกไหม
นั่น รุ่นพี่เลยนะนั่นรุ่นพี่ปีหนึ่งเลยนะโอ้เอาชุดชั้นในที่อาโกให้
หรอ
มาไปขายแล้วติดตำหนิอ่ะคนนี้เพื่อนคนนี้รวยฉันก็ขายแพงหน่อย
โอ้ยเหี้ยนะเหี้ยนะ
พอขาย200มั่งถ้าเพื่อนรักเพื่อนสนิทเพื่อนไม่ตังเอามา5
เออ
บาทอย่างนี้เลย
สปอร์ตสุด
เลี้ยงหมดเลยเลี้ยงเพื่อนใช่ก็เลยมีเงินเอาไปเที่ยวสยามแค่นั้นแหละไม่ได้มีการคิดอะไรไต่ตองมากกว่านั้นคือจะเอาเงินไปเที่ยวโดดเรียนไปเที่ยวแล้วก็โดนจับได้ว่าโดดเรียนพอโดนโดดเรียนปุ๊บก็โดนไล่ออกจากม.3
ๆมันก็เลยมี
เซนโยคอนแวนต์โดนไปอยู่เซนโยบางนา <laughs> พอไปถึงแรกๆเสร็จปุ๊บโดนจับได้อีกว่าโดดเรียน
เออ
<laughs>
เราไม่ชอบเลยทำไมมันโดดเก่งชอบโดดมากอีดอก
ไม่มีเรื่องผู้ชายเลยนะหนีไปอยู่กับทอม
ชอบทอมค่ะ
ชอบทอมอยู่หญิงล้วนใช่แล้วก็ไปเจอกับทอมโรงเรียนอื่นอะไรก็สลับไปเนี่ยอยู่แค่นั้น
คือ feel ดีค่ะ อย่างนี้ เราเป็นดาวปะ
ใช่ ไม่ดาวไม่ดาว
เราก็ต้องโหสวยขนาดระดับผู้บริหาร1 ใน 5ของประเทศมาจีบได้มันก็ต้องเป็นดาวปะ
ใครวะโอ้ ไม่ถึงกันนะเด็กน้อยอยู่ตอนนั้น พอหญิงล้วนเขาก็แบบอ๋อจูนอยู่เซนโย
จูนน้องจูนเซนโยพูดเองได้อีดอกไม่เคยพูดเลย
อะไรจูนเซนโย สนุกสนุก
เคยคิดไหมว่าชีวิตที่มันแก่นเซียวเปรี้ยวซ่าที่กูทำมา กูจะเป็นแม่ลูกหลายคนได้ขนาดเนี้ย
ไม่เคยคิดไม่เคยคิดที่จะมีลูกด้วยมาคิดว่ามีลูกก็คิดแบบงงๆเพราะพี่เปิ้ล เจอกันปุ๊บเริ่มเป็นเรื่องเป็นราวอยู่กัน 3 ปีเขาบอกเขาอยากมีลูก
เออ เออ อืม
ก็เอาสิก็แค่นั้นน่ะไม่ได้แบบว่าอู้มีลูกจะต้องมีค่าเทอมจะต้องเรียนไม่มีความคิดเลยเป็น step วันวันต่อวันเลยจริงๆ
เป็นชาวบ้านเลยถูกไหม
ใช่ โอเคพี่เปิ้ลก็ไปบอกแม่ว่าแม่แต่ผมอะขอมีลูกก่อนแล้วค่อยแต่งงานนะเพราะว่าผมเนี่ยอยากให้ลูกอยู่ในงานแต่งงานแม่ก็เอาสิ
เลิศฟิลเมกา
ก็เอาสิก็เป็นแค่อย่างนั้นมาอ่ะพอมีลูกอ่ะ1
เออ
คน อ่ะอยากมี2 คนอ่ะเมาทุกท้องอ่ะเมาเลย
<laughs> เมาทุกท้อง
มีคนชอบบอกว่าอุ้ยแม่จูนอ่ะจัดการยังไงอ่ะหญิงชายชายหญิงเบียร์สิง
ใช่ใช่ จริง
เบียร์สิงต้องเข้าแล้วนะท้องที่1ท้องที่ 2ก็ห่างหัวปีท้ายปีคู่ออกัสออก้าก็โอเคก็ห่างแล้วก็มี
เออ
2-3 ปีพี่บอกอีกสักคนไหมเอาก็เอาดิไม่ได้มาเรียอะไรขนาดนั้น
ไม่เข็ดเหรอวะลูกคนนึงอ่ะกว่าจะให้มันเข้าเต้ากว่าจะปั๊มเนาะ
สนุกไง บ้านเราสนุกกับการมีลูกมีสนุกพี่เปิ้ลชอบเด็กชอบลูกตัวเองมาก
เออ
แล้วก็เลี้ยงเล่นกับลูกเราเป็นคนเลี้ยง
แล้วคนก็จอยด้วยนะเหมือนคนก็จอยแบบอยากจะรอดูแบบตอนที่ออกมาไอ้คนแรกอ่ะไอ้ก้าเออไอ้กัสอ่ะ
ออกัสออกัสออกัส
มันเด๋อมันด่ามากอ่ะมันน่ารักมากเลยอ่ะ
สนุกกับการมีลูกแล้วก็ตอนนั้นก็เริ่มมีทำงานแล้วตอนนั้นก็เป็นผู้เป็นคนแล้วจะเป็นคนที่ไม่ใช่แม่แบบเป๊ะไงแม่แบบลวกๆเอาแบบเอาธรรมชาติเข้าใส่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
จริงเราก็เลี้ยงลูกแบบธรรมชาติจริงๆนะผลมันก็เลยออกมา
จริงไม่ประดิษฐ์ประดอยเลยเลยไม่แบบอะไรเลยคือ ยังไงอย่างนั้นชีวิตเราเนี่ยยังตีกับพี่เปิ้ลอยู่เลยว่า จูนเอาชีวิตตัวเองอะไรไปให้เขาดูกันไปหมดเลยเนี่ย
อ๋อตอนนั้น
ตอนนั้นพี่เปิ้ลยังไม่นี่เลยพี่เปิ้ลเขาไม่ได้นะชีวิตเขาจะมาให้เห็นกันง่ายๆเขาไม่ได้เลยนะ
มีตีมเหมือนกันใช่ป่ะ บ้านช่องรกๆอะไรเงี้ยพอเขาติดแบบว่าละต้องไปรายการอาต่อยใจพบเปิดบ้านหรืออะไรเงี้ย่
ใช ใช
แล้วอยู่ดีๆจะมา
่
Socialcam มาเดินถ่ายเห็นพื้นรกๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้
เห็นชีวิตจริงมาป้อนจูนก็บางทีก็ลงพี่เปิ้ลก็ลบนะคลิปนี้เราก็ไม่ลบมันเริ่มมาจากนั้นตอนนั้น Socialcam 4 ล้านนะ
ใช่คนตามฮอตมาก
คนดู 4 ล้านนะแล้วคนก็เลยเห็นชีวิตออกัสออก้าว่าเอ้ยเด็กนี่อมลูกพี่เปิ้ลโอ้มันอย่างนี้เหรอคนก็เลยชอบคนเลยติดคนเลยสนุกเพราะว่าเราไม่ได้ต่างกับเขาจริงๆก็เราเลี้ยงอย่างนั้นจริงๆเราก็เตงเราพาไปปล่อยสนามหญ้าเล่นไปเลยคุกดินคุกโคลนอย่างนั้นไปเลยเรานั่งกินเบียร์เป็นแม่ที่กินเบียร์ไม่โดนด่ารอบแรกรอบนั้นน่ะ
เราเลี้ยงเป็นชาวบ้านชาวช่องเลย มันเลย <laughs> เลิศก็ฉันเป็นแม่เธอเธอก็เป็นแม่แบบนี้ก็จอยก็จอยแบบนี้ค่ะ
เฝ้าร้าน เปิดร้านอาหารไปลูกนั่งโต๊ะนี้แม่นี่ชนพนักไอชนลูกค้ามา
เลิศ ไม่แต่คนมันก็ชอบมาเพราะดูเป็นธรรมชาติดีแล้วก็ไอ้ผลของการเลี้ยงลูกแบบเนี้ยมันก็ส่งผลถึงความมั่นใจของเด็กๆมันปะมันเหมือน
ก็ด้วยแหละก็ด้วย
เป็นคนธรรมชาติกันโตแบบธรรมชาติกันปะ
ใช่ใช่ก็ด้วยคือเราไม่ปิดกั้นเขาไม่ปิดกั้นความคิดไม่ปิดกั้นจินตนาการซึ่งมันก็ต่อยอดเขาหลายๆอย่างและมันอยู่ในนิสัยและสัญชาตญาณสันดานเขาด้วย
สี่คนนี้มากันคนละแบบปะแม่ รู้สึกว่าเด็กมันไม่เหมือนกันป่ะ
character มันจะคนละแบบใช่
เออ
อย่างออกัสเนี่ยก็จะถ้าตอนนี้จะเป็นสายเรียนไปละเด็กเรียนออกัสเขาชอบเรียน
เออ จริง
ส่วนออก้าก็จะเป็นเด็กกีฬาทางน้ำกิจกรรมส่วนออกู๊ดกับออเกสเนี่ยเริ่มเห็นแล้วออกู๊ดเขาจะเป็นสายแบบวิชาการนิ่งๆเงียบๆแต่อีเกสนี่คือสปีชีส์3ตัวอยู่ในนาง โดนหมด
แล้วหนูอะเวลาหนูแต่งหญิงหรืออะไรอะปิงปองเหมือนออเกสจบ <laughs> ออเกสลูกเอาอีกแล้วเหมือนมาก เฮ้ยจอยแม่จอยอยู่แล้วไม่แต่มันดูแม่หยิบจับอะไรมันก็ดูแบบอะไรไม่ดีแม่เปลี่ยนอะไรไม่ดีแม่เปลี่ยนอะไรดีแม่ต่อยอดอะ
ใช่ ถ้าจูนไม่มีลูกจูนก็ไม่เปลี่ยนตัวเองมาขนาดนี้หรอกถ้าใครรู้จักกับจูนถึงเพื่อนจูนจะบอกตลอดว่ามึงมีลูกได้ยังไงวะไอ้จูน
ใช่จาก day one ที่เขาเห็นเรามาถูกป่ะ
ใช่เพื่อนรุ่นเดียวกันแบบเชี่ยจูนมีลูก4 คนแม่งแบบคือจูนก็บอกว่าจูนก็ไม่ได้
กูยังจำอยู่ได้เลยว่ามึงไปเละเทะตอนนั้นน่ะนึกออกป่ะเจอกันน่ะ
<laughs> ก็พอมีลูกแหละทำให้เราเปลี่ยนเองโดยที่ไม่ต้องมีใครบอกใช่เพราะว่าเราพอเริ่มมีอายุแล้วเริ่มรู้แล้วว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเงิน เงินเท่านั้น
ที่ knock everything
ใช่เพราะฉะนั้นจูนต้องทำยังไงเพื่อให้ได้เงินเงินสดเงินเก็บเข้าบ้านหลังบ้านเข้าธนาคารมีให้ลูกมีค่าเรียนให้ลูกและสิ่งสำคัญที่ต่อมาคือการศึกษาเพราะจูนโง่จริง
<laughs> ไม่ใช่ตัวเองบอกหลายๆคนบอก
ให้ ผมบอก
<laughs> อยากรู้อีกอันหนึ่งเนี่ยพอแม่จูนพูดสาระจนแบบเฮ้ยชีวิตแม่งจาก
นั่งไม่ดูเลยตรงนี้ขากูใหญ่ปะเนี่ย
ไม่เป็นไรเซ็กซี่ไปเถอะโหโทษนะคนทำคลินิกอีดอกเกือบจะเป็นตีนลอกเป็นตาปลาค่ะอีดอกก่อนจะทำคลินิกเนี่ยให้เขาขัดตรงนี้ก่อนค่ะ <laughs> อีดอกรองเท้าบี้ค่ะใส่กุชชี่ทำไมไม่ได้ใส่บาจาค่ะเนาะอีดอก แม่อ่ะหนูอยากหนูเนี่ยพอแม่พูดมาถึงตรงเนี้ยคนที่มันโตมากับแม่ที่เป็นแบบอีจูนวันนั้นน่ะจนวันเนี้ย เหมือนเราทิ้งห่างกันไปเพราะว่าหน้าที่มันเพราะมันปิวเราปิวไปถึงในจุดที่แบบเราต้องดูแลคนหรือดูแลลูกดูแลทุกอย่างในบ้านอย่างเงี้ย
จริงๆจูนยังเหมือนเดิมนะจูนยังเป็นจูนเหมือนเดิมเพื่อน
ต่อติดไหม
ตีเพื่อนเก่าเพื่อนเก่านะกินข้าวกินเหล้าทุกเย็นกินเบียร์ทุกเย็นยังสลับกลุ่มมาได้หมดคิวจัดมาจูนจะเล่าให้ฟังนะวันหนึ่งจูนตื่นตี 5แล้วก็ปลุกลูก4คนอาบน้ำเสร็จส่งลูกไปเรียนเองด้วยนะเพราะว่าเป็นคนมีปมเพราะว่าอยู่ประจำตั้งแต่เด็กเพราะว่าต้องเดินเข้าโรงเรียนเองทั้งที่ผู้ปกครองทุกคนเนี่ยเห็นแล้วถือกระเป๋าตอนนั้นแล้วไม่มีความรู้สึกเลยนะนี่คือมาปมตอนมีลูก
เออเลิศ ยังไง อืม เออเออเออ
เพิ่งรู้ว่าเรามันคือปมของเราเหรอเราอยู่โรงเรียนแหละแต่ว่าเราเดินผ่านนู่นนี่ผู้ปกครองก็จะลงจากรถนู่นนี่กอดลูกป้อนข้าวกันในรถนู่นนี่กอดนู่นเวลามีกิจกรรม
เขามา
มากันทั้งครอบครัวเลยกูเต้นคนเดียว
ในขณะที่เรา
เต้นคนเดียวแต่งหน้าไงรู้ไหมมันจะมีเวลาอยู่ประจำมันก็จะมีครูผู้ช่วยพาฉันนั่งสองแถวไปแต่งหน้าปากซอยอย่างเงี้ยฉันก็มีความสุข
คือร้าน คือร้านที่มีหม้ออบอีร้านหม้ออบอีร้านหม้ออบ
อีเจ้ ใช่ฉันแทบตอนนั้นน่ะคือมีความสุขมากไม่ได้มีอะไรเลยนะแต่พอมีลูกปุ๊บโอ้โหพูดไปเปิ้ลเลยว่า
เออ มันย้อน
จะไม่ให้ลูกอยู่ประจำนะไม่ใช่ว่าประจำไม่ดีนะประจำสอนจูนให้โตมาถึงทุกวันนี้นะให้จูนมีระเบียบให้เข้มแข็งให้รับผิดชอบกว่าอารมณ์ตัวเองทุกวันจนโตมาเนี่ยแต่แค่ไม่อยากให้ลูกมาอยู่เองอะนึกออกไหม
เออ อืม
เลี้ยงเองให้เหนื่อยเลยแล้วจะไปส่งลูกทุกวันเลยวันนี้4คนก็ยังไปส่งลูกเองทุกวัน
เออ เลิศแล้วถ้าวันหนึ่งอ่ะ ไอ้กงไอ้ก้าไอ้นู่นไอ้นี่มันเริ่มจะมีแฟนแล้วมันจะหลุดได้ไหม
มีเลย
มันตามธรรมชาติของมันนะ
เราห้ามไม่ได้เราเลี้ยงเขาได้แต่ตัวจริงๆนะเพราะว่า
พูดไปเรื่อยความจริงเราไม่ไหวหรอก
จริง ออก้าก็มีกุ๊กกิ๊กไปเรื่อยพี่รุ่นพี่มันรับหน้าโรงเรียนอย่างเงี้ย
หรอ ว้า ย
มีแล้ว
หรอ
เมื่อกี้หน้าโรงเรียนมาอะไรก็คือแบบเอาเลยลูกเอาไปกับพี่เขาบ๊ายบายพี่แล้วก็บอกดูแลก้าด้วยนะ
แนนซี่แนนเสี่ยวอะไรก็มากันแล้วหรอ
บอกว่าดูแลก้าด้วย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ หรือว่าเขาชอบคนมีอายุเหมือนแม่ DNA มันตก
<laughs>
สมมติออก้าสักประมาณ17แล้วไปชอบคน32เงี้ยทำไงอ่ะ <laughs> เป็นแบบรักอีแก่ครับอย่างเงี้ยเรายังไงอ่ะเรายังไงอ่ะ DNA มันสืบทอดอ่ะ
โอเค กินเบียร์กับเมียลูกเลย
คนรอด
เพื่อนกันเลยเพราะว่าไล่ๆกัน
<laughs> เออก็ดูจอยอ่ะเดี๋ยว
คือเอาจริงๆไม่ได้คิดเยอะเลยเรื่องลูกจะมีตรงนั้นยังไม่ได้คิดมากแต่ถึงว่าถ้าลูกมีคือชีวิตลูกแล้ว
เออ
เราปูให้มาขนาดนี้แล้วชีวิตใครชีวิตมัน
แม่ทำหน้าที่แม่จากที่แม่พูดมานะได้แบบรู้สึกว่าถ้าเราเป็นผัวแม่เราจะรู้สึกว่าโหจูนเลิศว่ะขอบคุณนะอะไรเงี้ยพี่เปิ้ลเคย
เนี่ย ไม่มี
พูดหรือภูมิใจอะไรในตัวแม่อะไรบ้างหมามีเขาต้องมีบ้างแหละเขาพูดอะไรกับแม่บ้างหมา
ไม่ พี่เปิ้ลเป็นคนไม่พูดไม่อะไรเลยแค่แบบเหนื่อยไหม พักได้แล้วไปกินเบียร์ไป กินอย่างนี้เลยนะแล้วก็โอน <laughs>
กี่หลักที่เคยมาแล้วแบบ ฉันรักคุณค่ะอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> กี่หลัก
เอาง่ายๆทุกอย่างนางโอนเป็นชื่อจนหมดแล้ว
ฮะ
นางพร้อมไปแล้วไง ไม่ใช่นางพูดจริงๆใช่คือนาง
<laughs> พร้อมตุยไปเลยอย่างเงี้ยหรอ ปีนี้พี่เปิ้ลอายุเท่าไหร่แล้วแม่
ให้ถ่าย
3ป่ะ56 55
57 58ปีนี้58แล้ว
มึงพี่เปิ้ลคืออีกหนึ่งคนหนึ่งที่แบบ ดูแลตัวเองแล้วก็แบบ
ไม่กูจับฉีดหน้า
อ๋อเพราะเขามีคลินิก เพราะเขามีคลินิก3 วัน 7 วันนี้มีอะไรที่มันเข้ามาในแบบในชีวิตแม่มาที่แบบว่าอุ๊ยอุบาทชาติช่วยอัปเดตหน่อยสิแบบโอ๊ย
มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ไง อาจจะถ้ามีลูกพอบอกหนูว่ามีแต่มันก็เป็นเรื่องเล็ก
ไอ้กงไอ้เกสมันทำไปปั่นป่วนศัตรูปั่นป่วนโกดังไหม
ก็ไม่ได้มีแต่ว่าปั่นป่วนในชีวิตในกระทบงานนะมีก็คือว่าต้อง กำลังจะผุดโปรเจกต์อันหนึ่งปีนี้ทำทั้งหมด8โปรเจกต์
กูอายใจเลยว่ะกูอายใจเลยกูยังไม่ได้เริ่มทำหาอะไรกับเขาเลยยายจูนไป8แล้วอ่ะคือมีเรื่องว้าวให้ต่อยอดธุรกิจของเรา
จริงคะ ใช่ ใช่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 
โลดอาจจะรอดูว่าโปรเจกต์ของแม่จูนจะมีอะไรอีกมากมายนะคะแต่ว่าต่อไปเดี๋ยวเราเข้าไปตัดเสื้อในห้องนู้นกันจ้า
ใช่
สารพัดเพื่อน ยังไงล่ะเราไม่
ไม่จำเป็นคือมันอยู่ที่ว่ามันเรียกอะไรอะอยู่ว่าเรา มันจะบอก เราพอใจกับสิ่งที่เรามีแค่นี้พอเราพอใจกับเงินสดอะเราไม่ได้พอใจกับของนอกกาย
พอใจกับเงินส
เอาจริงๆ
ด
เราไม่ได้พอใจกับแบรนด์เนมอะเพราะว่า ไม่ได้มีตั้งแต่เด็กอะแล้วพอมีอะคือโอเคมีบ้างเพื่อออกงานชีวิตประจำวันลองไปดูดิเวลารูปไปจงไอเจีย ธรรมดามากไม่มีแบบเบามาก
ดี ชุดเสร็จพอดีเลยจ้า
ค่ะ
แม่นี่คือเสื้อเอาเสื้อมัดย้อม4ตัวมารวมกันมองคล้ายๆว่าผ้าคีริ้วแต่พอกางออกดูเฮ้ยมันเป็นเสื้อ4เติม
<laughs> แต่นี่คือใส่นอนได้เลยนะ
ก็ใช่กันเป็น master of แบบ master of four
ชุดคนแก่ที่แบบว่าชอบ
ชุด ที่แก่
มันมีชุดแบบนี้ที่แบบเป็นคอวีแล้วก็กระโปรงยาวๆใส่นอนอ่ะ <laughs>
ใช่ ก็เห็นแม่ใส่ไว้ใส่นอนก็เห็นแม่ใส่รดน้ำต้นไม้แล้วก็ตกหม้อตกอะไรไปเรื่อยอ่ะ
เออ เออ
ชุดเสร็จแล้วมันคือชุด4ตัวของเสื้อเด็กเอามารวมกันเป็น Master of Four จ้า
<laughs>
ปล่อยใจ
อะไรมาเร็วๆกูเขิน อะไรของมึงเนี่ย
เพื่อนหน่อย
เออ
แม่ตอนนี้ มีแผงธุรกิจอะไรแม่ไล่มาให้หมดเลยนะว่าตอนนี้
แล้วห้ามเอาออกนะ
ไม่ให้เอาออกเลยตอนนี้แม่ไล่มาเลยว่าธุรกิจของแม่ที่ใครจะไปจอยใจกับแม่ได้มีอะไรบ้างคะ
โอเคก็มีมาดามกาสกา
Yes
มาดามกาสกาก็จะมีลดน้ำหนัก มีดีท็อกใช่ไหมคะแล้วก็จูจูเน่เป็นเลือกหาได้เลยแล้วก็เดี๋ยวปีนี้ก็จะมีผุดมาอีก8ตัวภายใต้มาดามกาสกาแล้วก็มีร้านอาหาร2สาขานะคะก็คือ The Moon Bangkok รัชดาซอย4เพิ่งจัดสงกรานต์ไป
เลิศโคตรดี
แล้วก็ Sail to the Moon ที่เอเชียทีค
โอ้โหกุ้งหัวอร่อยมาก
กุ้งหัวอร่อยมาก
หัวมันอะอร่อยมากเลยอะ
ที่เอเชียทีนะคะ ก็จะเป็น
ไข่เค็มปะ
นะคะไม่
ฉีดเข้าไปปะ ฉีดไข่เค็ม
มันจริงๆ กุ้งจากศรีลังกาเลยนะ อินเดียเลยนะ
ชมพูทวีปเลยเหรอ
จริงๆ ที่กินมาที่กินศพเนี่ยมันกินเนี่ย
<laughs> อุบาท
เห็นว่าตัวถึงใหญ่ต
อร่อยมันเลยัอร่อยไง
วถึงใหญ่นี่ไง แล้วก็อันนั้นก็เป็นธุรกิจอาหาร แล้วก็มีธุรกิจ beauty นะคะ ก็ความสวยความงามก็ The Trust Clinic นะคะ 10 สาขาแม่จูนกอดอกอยู่ก็ไปทักทายได้
ได้เลยและนี่คือทั้งหมดที่แม่จูนมีไปอุดหนุนไปจุนเจือกันได
ใช่ ค่ะ
้
ชอบ EP แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ที่ช่องเปิ้ลนาคร Channel ค่ะ
ไปเลยไปได้เอาไป
ช่องเปิ้ลนาครแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง
คลอด Channel นะคะแล้วก็
คลอด Channel ด้วยนะคะ
Facebook ปิงป่องชาจ้ะวันนี้หนูกับแม่จูนไปแล้วแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะกับรายการสารพัดเพื่อนสวัสดีจ้า
สารพัดเพื่อน ค่ะ